เทียบปี 63 กับปี 65 เนี่ยต่อให้มันคนละจังหวัดก็ตาม เราจะเห็นเลยว่าถ้าเทียบทักษะกันปี 65 นี่ต่ำกว่าปี 63 อย่างชัดเจน ด้านภาษาก็ต่างกัน ด้านคณิตศาสตร์ก็ต่างกัน ด้าน working memory ก็ต่างกัน ถ้าเราไปดูวัดความเหลื่อมล้ำของเด็กปฐมวัยภายในจังหวัด ไม่ใช่แค่เกิด learning loss ความเหลื่อมล้ำก็เพิ่มขึ้น แต่เราไม่ได้บอกนะครับว่าใครที่มันเพิ่มใครที่มันลด อันนี้คือภาพรวม มันไม่ใช่แค่การเรียนเพื่อจับดินสอที่จะสร้างทักษะนี้เด็กอนุบาลจริงๆอาจจะไม่ได้เริ่มจากตรงนี้ด้วยซ้ำอาจจะเริ่มจากการเล่นดินน้ำมันนะครับต่อเลโก้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็ก พอไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยมันอาจจะมีหลายสาเหตุเหมือนกันก็คือว่า1เขาไม่มีวัสดุที่บ้านฐานะอาจจะยากจนลงดินน้ำมันไม่ได้ซื้อเท่าเดิมเวลาที่ผู้ปกครองอ่านหนังสือให้เด็กฟังจริงก็ลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เซอร์ไพรส์ผมพอสมควรแต่ว่าในขณะเดียวกัน มันก็ตอกย้ำว่าทำไมมันหายเยอะ เพราะโรงเรียนก็ไม่ได้ไป ที่บ้านก็ไม่ได้ทำทำน้อยลงด้วยผมเดาว่าประเด็นหลักเลยอันที่หนึ่งที่บ้านจะทำกิจกรรมการอ่านหนังสือให้เด็กฟังได้อาศัยสื่อจากโรงเรียน คือหมายความว่าได้หนังสือมาจากโรงเรียนได้อะไรมาจากโรงเรียนแล้วก็อ่านให้เด็กฟังพอไม่ได้ไปโรงเรียนสื่อเหล่านี้มันไม่มี ก็ไม่ได้อ่านเพราะว่า ครอบครัวไทยเนี่ยมีหนังสือสำหรับเด็กอยู่ที่บ้านเฉลี่ยมัน2เล่มปิดเป็นปีเนี่ยมันก็คงยากที่จะอ่านแค่ 2-3 เล่มหรืออาจจะเป็นภาวะเศรษฐกิจภาวะสังคมที่มันรุมเร้าก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเขาเรียกว่ามันกดดันพอกดดันก็ไม่มีสมาธิพอที่จะมาทำสิ่งเหล่านี้ซึ่งเราแยกไม่ได้สำหรับผมผมยังรู้สึกว่าเราปิดนานเกินไป เราปิดแบบชัตดาวน์มากเกินไป โรงเรียนจริงๆระหว่างที่ปิดยาวๆควรจะเปิดตัวแล้วก็ยังสามารถมาเอาสื่อมารับอุปกรณ์มาอะไรได้ผมว่านี้หวังว่าจะเป็นบทเรียนในอนาคตที่ดี ต้องเข้าใจด้วยว่าเขามี learning loss ปรับความคาดหวังตัวเองในระยะสั้นให้ดีเพราะไม่งั้นเด็กอาจจะเกิดรู้สึกผิดหวังท้อแท้ได้เร็วขึ้นต้องเข้าใจแล้วก็ใช้เวลามากขึ้นเวลาเขาทำการบ้านก็อาจจะช่วยเขาดูมากขึ้นมากกว่าที่แต่ก่อนอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นต้องดูแต่พอมันถอยมากหน่อยก็อาจจะต้องกลับมาดูมากหน่อย ถ้าเอาเชิงวิชาการเลยเนี่ยทำไมนักวิจัยสนใจกล้ามเนื้อมัดเล็กเรามองว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกภาพรวมบางอย่างว่าถ้าเขามีปัญหากล้ามเนื้อมัดเล็กเขามักจะมีปัญหาด้านอื่นด้วยด้านการเรียนรู้ด้วยทำไมพอเราเห็นปัญหากล้ามเนื้อมัดเล็กเราถึงควรจะใส่ใจต่อให้เราไปแก้ปัญหากล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างเดียวอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดเขาเรียก fundamental จริงๆที่มันเป็นรากเหง้าของปัญหาจริงๆยังอาจจะไม่ได้ถูกแก้คือเหมือนอาการไข้แต่จริงๆเชื้อโรคยังอยู่เราลดไข้แต่เราไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคมันก็ไม่เคยหาย ถ้าไปดูงานวิจัยในต่างประเทศจริงๆซึ่งส่วนใหญ่มันมีในต่างประเทศนะครับเขาก็จะพบว่า school readiness เนี่ย ตัวที่มีผลต่ออนาคตมากๆอันแรกเลยคณิตศาสตร์ working memory คือรองลงมากล้ามเนื้อมัดเล็กก็มีบางส่วนที่พอมีความหมายภาษาเรารู้สึกเหมือนสำคัญแต่ไม่รู้ทำไมพอดูแล้วยังไม่บอกถึงอนาคตเท่ากับอันอื่นแต่อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งภาษามันเป็นธรรมชาติมากพอที่เด็กอาจจะพอปรับตัวได้เดี๋ยวมันก็ฟื้นคืนได้เร็วหน่อยไหม ส่วนคณิตศาสตร์จริงลึกๆมันฝืนธรรมชาติของคนอยู่ระดับหนึ่งนะเพราะมันต้องอาศัยการกระตุ้นการ มีกลยุทธ์ในการสอนที่ดีนะครับมันก็เลยอาจจะยากกว่า ผมยังไม่เห็นอะไรที่เป็นความชัดเจนในเรื่องการฟื้นฟูยกเว้นว่าเราเปิดเรียนเพราะว่าจริงๆมันมีอยู่ 2-3 อย่างที่เราควรจะทำได้ Summer Camp สอนเสริมช่วงปิดเทอมช่วงปิดเทอมเราจะมีช่วงว่างมีนาเมษาตั้ง2เดือน ผมว่านั่นคือโอกาสที่สำคัญเด็กบางคนพ่อแม่มีตังอาจจะเตรียมอยู่แล้วว่าปิดเทอมจะไปเรียนพิเศษที่ไหนนะครูสอนพิเศษอาจจะสอนเก่งก็ได้แต่สำหรับคนที่ไม่มีฐานะซึ่งผมว่า 60-70% ของประเทศไทยอาจจะไม่เคยส่งลูกเรียนพิเศษเลยการที่เราสอน Summer Camp สอนเสริมช่วงปิดเทอมนี้จะช่วยเด็กกลุ่มเหล่านี้ได้มาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐทำได้คือทำให้มันเป็นระบบซะ ไม่จำเป็นต้องทำไปตลอดกาลแต่ผมว่าวางแผนทำ2หรือ3ปีข้างหน้าช่วงปิดเทอมเปิดเรียน 2เขาเรียกว่าปรับระดับการสอนให้เหมาะกับทักษะของเด็กที่มีถ้าเราเชื่อว่าเด็กมีภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอย สิ่งที่เราควรจะสอนเด็กก็ควรจะถอยกลับไปรับเด็กถ้าเราเชื่อว่าเด็กหายไปครึ่งหนึ่งวิธีการสอนเนื้อหาที่สอนก็ควรจะถอยกลับไปรับเขาขึ้นมางั้นมันมีงานวิจัยแบบนี้ที่พยายามทำในต่างประเทศเขาเรียกว่า teaching at the right level ก็คือเราต้องรู้ว่าเด็กอยู่ตรงไหนปรากฏว่าจริงๆมันมีประโยชน์กับเด็กเพราะปกติบางทีปัญหามันคือเด็กยิ่งเรียนไม่ดีถ้าครูไปในรูปแบบที่เป็นแบบมันเหมือนสำหรับคนที่เก่งไอ้คนที่ไม่เก่งก็ยิ่งไปกันใหญ่ คำถามคือคุณครูจะทำยังไงที่จะกลับลงมารับเด็กให้เหมาะสม ผู้ปกครองผมจะขอให้ใจเย็น ส่วนครูผมอยากให้ปรับตัวเข้าหาเด็กระบบการศึกษาที่ดีคือสมดุลวิชาการเราก็ทิ้งไม่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่แบบจับเด็กมานั่งโต๊ะท่องจำเพราะมันไม่ได้ผลมันมีวิธีที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะดีกว่านั้นการสอนด้วยกิจกรรมที่ดีก็คือต้องมีวิชาการที่ชัดเจนในตัวมันเองเราละทิ้งวิชาการไม่ได้เพราะว่าเด็กจะต้องโตไปอยู่ในโลกที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเด็กไม่ได้มาต้องทรมานในการท่องจำในเรื่องที่ไม่จำเป็นแต่เดียวกันเด็กก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องที่จำเป็นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องมองไปข้างหน้าร่วมกันแล้วก็ หาวิธีที่มันอยู่ตรงกลางให้ได้หาวิธีที่มันเหมาะสมให้ได้ ถ้าเด็กไม่ยอมเรียนอะไรที่จะมีประโยชน์แต่ยากเนี่ยก็เป็นปัญหาของประเทศ เรามีโรงเรียนที่มีคุณภาพสูงแต่ใช้งบประมาณสูงเช่นเดียวกันอยู่พอสมควร ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ผมว่ามันไม่ใช่ตัวอย่างของการพัฒนาประเทศเพราะมันแค่คนหยิบมือเดียวเด็กที่เรียนที่โรงเรียนพวกนี้เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แล้วก็ออกมาก็เป็นคนเก่งทุกคนแต่ประชากรไทยไม่ได้มีแค่นี้เด็กที่อยู่ตำบลนาคำจังหวัดอุบลราชธานีจะทำยังไงที่เขาจะมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มันมีคุณภาพมากขึ้นอันนั้นคือความท้าทายที่ไม่ได้ง่ายเลย และมันคือที่มาของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาก็คือคุณภาพของโรงเรียน ไม่ใช่ว่าแค่ไม่มีตังค์นะครับต่อให้มีตังค์ก็ไม่มีทางเลือกเราจะทำยังไงให้เขามีโอกาสเลือกเข้าไปสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพอันนี้เป็นความท้าทาย